คนละครึ่งเฟสสอง รับเงินช็อป สามพันห้าร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หมดเขตสิ้นเดือนมีนาคม หกสิบสี่ โครงการคนละครึ่งเฟสสอง เตือนผู้ใช้สิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาท รีบใช้สิทธิ์ก่อนหมดเขตภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่รัฐบาลได้คิกออฟมาตรการการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจตามโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ผ่านการใช้จ่ายในแอปพลิเคชันเป๋าตัง เมื่อปลายปี หกสาม ตามเงื่อนไขที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ รัฐบาลและประชาชน ร่วมกันจ่ายซื้อสินค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแอปเป๋าตัง กำหนดสิทธิ์วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยอดการใช้จ่ายรวมไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเท่านั้น ใช้ได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มในแต่ละวัน หากไม่ใช้ใน สิบสี่ วันระบบจะตัดสิทธิ์ อย่างไรก็ตาม โครงการคนละครึ่งเฟสสอง ได้กำหนดระยะเวลาในการใช้สิทธิ์จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่